ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีลูกค้านะจากเชียงใหม่นะฮะส่งซีโช้คเออ ohlins CB ห้าร้อย X นะ Gen หนึ่งมานะครับมา service level หนึ่งนะครับก็สภาพก็ยังใหม่นะครับไม่รั่วนะครับ แต่น่าจะแบบใช้งานมานานอะไรเงี้ยอายุครบแล้วแล้วก็ได้ดูผลงานทางช่อง YouTube ของเราก็อาจจะสนใจนะฮะแล้วก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ service เลยก็เปรียบเสมือนเราขับบิ๊กไบค์ขับซุปเปอร์คาร์นะครับ โดยที่เราไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย อะไรจะเกิดขึ้นลองนึกภาพตามนะครับ น้ำมันเครื่องเรายังใช้ของดีๆเลยเกรดสังเคราะห์ร้อยนะครับ โช้คระดับพรีเมียมอย่าง ohlins เนี่ยต้นหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าเราไปใช้น้ำมันไฮดรอลิกจะเป็นยังไงนะครับไปครับลงมือถอดทำความสะอาดกัน โช้ค ohlins นะครับ CB ห้าร้อย X นะครับ Gen หนึ่งนะฮะมาดู ก็ยังไม่มีความสึกหรอเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่งมา service level หนึ่งก็ชิมวาล์วนะครับ ลูกสูบนะครับ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ขาวสะอาดนะครับ อย่างนี้ flow น้ำมันก็จะดีนะครับ ประกอบกลับไปนี่นุ่มนวลนะครับ น้ำมันโช้คนะครับ เก่าใหม่ต่างกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้ service level หนึ่งนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ไม่มีการรับประกันนะครับ <coughs> ก็ประกอบด้วยเครื่องมือนะครับ แล้วก็น้ำมันโช้คของ ohlins นะครับ โช้ค ohlins แล้วก็จะกลับไปเป็นโช้ค ohlins น้ำมันแกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับเลเวลหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ค่ารับรับ load ได้แค่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบกิโลเท่านั้นเองนะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโลไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ก็สปริงตัวนี้ก็ไม่พอนะฮะ ก็ต้องทำการอัปเกรดนะครับ ต้องอัปเกรดให้เป็นสปริงเบอร์ใหญ่นะครับ ต้องเป็นเบอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ <coughs> สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ ใครที่จำเป็นต้องใช้สปริงเบอร์ใหญ่บ้างอ่าน้ำหนักผู้ขับขี่ผู้ซ้อนนะครับ รวมกันนะครับ เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ โล ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเกินนะมันและอีกอย่างนึงที่จะทำให้เกินก็คืออุปกรณ์นะครับ สัมภาระการโหลดของไปขี่ท่องเที่ยวนะ กระเป๋าปี๊บนะครับ เสื้อผ้าอุปกรณ์แคมป์นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่เราจะต้องพิจารณาในการอัปเกรดสปริงนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ลอง test กดดูแล้วนะครับ โช้ค mono เอาไปวางกดด้วยมือเดียวไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้สุขภาพไม่ดี แรงดันมันเยอะมากนะครับ แต่ละต้นนะครับแต่ละชุดแรงดันไม่เท่ากันนะครับ ใครจะมา <coughs> คิดว่ามันใส่เท่ากันอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ เราทำโช้คเราต้องประกอบตามสเปคของโรงงาน Öhlins นะครับต้องมี spec sheet นะครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบสปริงก็พร้อมส่งกลับนะครับ ก็เคลียร์ให้เสร็จแล้วนะครับสามชุดนะครับ วันเดียวเลยนะครับเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปกายภาพนะครับ อาจจะ อาจจะไม่สะดวกที่จะทำต่อนะเจ็บเจ็บสีข้างเจ็บหลังนะครับแล้วก็เป็นหวัดอีกนะฝุ่น พี เอ็ม น่ากลัวนะครับช่วงนี้ ก็รักษาสุขภาพนะครับ ส่งไปรษณีย์ส่งเคอรี่มานะครับไม่จำเป็นที่จะ ต้องมาเองก็ได้นะครับเพราะว่ามาเองก็ไม่ได้รับกลับทันทีอยู่ดีนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับประกอบสปริงเรียบร้อยพร้อมส่งกลับนะครับ ก็ ใครใช้อยู่ก็อย่าลืมส่งมา service นะครับไม่งั้นเดี๋ยวภายในมันสึกหรอนะ เสียดายกันไม่ทันเลยนะครับ service เสร็จปุ๊บเนี่ยโช้คก็จะเป็นโช้ค Öhlins ที่นุ่มนวลเหมือนใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรา service ด้วยน้ำมันแล้วก็เครื่องมืออย่าง Öhlins นะครับสามารถที่จะประกอบขึ้นมานะครับเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันก็คือน้ำมันโช้คเดิมนะครับก็จะนุ่มนวลนะครับอย่าไปหลงใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ใครเห็นกับของถูกเนี่ยบอกเลยครับคุณจะมาร้องเสียดายไม่ทันแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ